สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูต้นมะเขือนะคะมะเขือหน้าหนาวเขาเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เขาไปแล้วเนาะเนี่ย เสียดายนะ ลูกยังแก่ไม่ทันนะคะ ลูกยังแก่ไม่ทันเขาก็ไปแล้วเนาะ แล้วก็ได้กินอยู่ 4-5 รอบอยู่นะ ดูสิต้นที่เขาออกดอกใหม่ๆยังแก่ไม่ทันเลยนะเนี่ย เริ่มไปแล้วนะคะเหลืองเลยนี่ ดอกเยอะแต่ว่า ไม่ทันหนาวนะคะ ถึงจะเอาไว้ในกรีนเฮาส์ก็ไม่รอดนะคะเพราะว่าเขาเป็นพืชเมืองร้อน นู่นยังไม่เก็บไปกินนะสองลูกนะ สองลูกนู้นยังไม่ได้เก็บไปกินนะคะ เหลืออยู่ไม่กี่ลูกเนาะ ไอ้ต้นฝั่งนี้ ดูสิ เรามาถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูเนาะ สงสัยจะได้ถ่ายครั้งสุดท้ายแล้วล่ะมะเขือนี่ ไปแล้วนะคะเห็นชัดเลยทีนี้ เห็นชัดว่าเขาไม่รอดนะคะ ลูกนี้ยังไม่ได้เก็บไปกิน เดี๋ยวก็เก็บไปนะคะ อากาศตอนกลางคืน เย็นจัดแล้วนะคะ มาถ่ายคลิป สั้นๆให้ดูนะคะ ต้นไม้เริ่มทยอยไปแล้วเนาะต้นไม้เมืองร้อนก็ เริ่มทยอยไปแล้วนะคะ ต้นไม้เมืองหนาวบางต้นก็เหลือบางต้นก็ เตรียมตัวใบไม้ร่วงนะคะ ดูลูกนี้ ไอเนี้ย ผักกาดหินเขาร่วงเองนะคะเขาก็ขึ้นเองไม่ตาย ผักกาดหินนี้ไม่ตายนะคะ ดูต้นวิทเรียของเราเนาะ นี่วิทเรียเราร่วงหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาเตรียมตุ่มๆนี้ออกเดี๋ยวสปริงเขาจะออกนะคะ ตุ่มเขาจะ หน้าสปริงเขาก็จะออกนะคะหน้านี้ก็เตรียมตัวเนาะ นี่เขาจะเป็นตุ่มๆไว้ เริ่มเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วนะคะ ทั้งพูดทั้งหนาวทั้งสั่นเนาะ อันนี้ปลูกใส่กระถางไว้รอเขาโตเนาะ เราก็ย้ายออกไปต้นวิทเรียเรา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณ ทุกการติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ